สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงการนิสัยของผู้ประสบความสำเร็จมีอยู่ประมาณ 4 หัวข้อด้วยกันนะคะ ซึ่งหมอจะเอาไว้ให้ ทุกคนทุกเพศทุกวัยสามารถฟังได้หรือว่า คุณสามารถที่จะเอาตรงนี้ไปพัฒนาสอนลูกสอนหลานก็ได้นะคะ ไม่ใช่เฉพาะแค่เราสามารถที่จะมีครอบครัวที่ประสบความสำเร็จ แต่เราสามารถที่จะนำพาครอบครัวเราให้ไปสู่ สิ่งที่เราตั้งใจไว้ก็ได้ นี่คือนิสัยของกลุ่มคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ สิ่งแรกที่หมออยากจะกล่าวก็คือกลุ่มคนพวกนี้จะมี self resourcefulness self resourcefulness คืออะไร self resourcefulness ก็คือคนกลุ่มนี้จะมีพลังงานในตัวเองที่จะผลักดันให้ตัวเองอยากจะทำตามฝัน มีแรง drive ในการที่จะผลักดันให้เกิดประสิทธิภาพของตัวเองให้เกิดความ เขาเรียกว่า self efficiency ก็คือเกิดประสิทธิภาพที่สูงสุดในการที่จะใช้พลังงานตัวเองในการทำมันออกมานะคะ อันที่สองก็คือกลุ่มคนพวกนี้จะเป็น self sustainability and power คือคนกลุ่มนี้เกิดจากการที่ทำอะไรซ้ำๆนะคะ คนกลุ่มนี้จะเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความ consistency ทำงานอะไรก็ได้เป็นคนความสม่ำเสมอของเขาคือหลักใหญ่ในการที่เขาประสบความสำเร็จ เพราะการทำซ้ำๆคือการได้ skill เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่คุณยิ่งคิดซ้ำเกี่ยวกับเรื่องผัวไปมีเมียน้อย หรืออีนี่มันทำร้ายเราอะไรเงี้ยนะคะ คุณจะไม่เกิดตรงนี้ไม่เกิดอะไรที่ทำให้เกิด rich habit เลยนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะมีนิสัยที่ประสบความสำเร็จได้ ให้ตัดไอ้พวกนี้ทิ้งให้หมดแล้วกลับมาคิดเกี่ยวกับการที่จะพัฒนาตัวเอง นั่นแหละคือ รากฐานสำคัญในการที่จะ พาคุณไปสู่จุดหมายที่คุณตั้งใจไว้นะคะ เพราะฉะนั้น Rewire กับ cbt จะช่วยคุณได้มาก ทำไมถึงต้องพยายามเน้น เพราะหมอเห็นแต่คนที่มีปัญหาแต่กลุ่มเนี่ยไม่เอาออกไม่ได้เพราะอะไร เพราะมัวแต่คิดแต่เรื่องอย่างนี้นะคะอ่ะกลับมาคิดต่อ ข้อ 3 ก็คือ คนกลุ่มนี้ถ้าเขาการที่เขาจะมี self resourceful เนี่ยเขาจะมีพลังงานในการทำตรงนี้เกิดจากอะไรล่ะ เขาก็ต้องอ่านเยอะถูกไหมเขาอ่านทุกแบบ อ่านทุกข้อความ อ่านทุก information แต่เขาไม่เอาพวกนั้นมาใส่ถ้าว่าเขาว่าเราเขาอะไรเขาเอาพวกนั้นมาแบบ open mind ก็คือหมายความว่าเขาเอามาคิดว่านี่คือข้อมูลทั้งหมดทำให้มันเป็นข้อมูล ข้อมูลไม่ว่าจะเป็นการคอมเมนต์บวกหรือคอมเมนต์ลบ เก็บข้อมูลให้หมด หมอได้เจอเจ้าของGrab แล้วก็Uber คือตอนนั้นเขาได้คิดค้นขึ้นมาว่า เขาเจอปัญหาเรื่องแท็กซี่ แท็กซี่ไม่รับหรือแท็กซี่มีปัญหาเนี่ย เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้มันเกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นเขาเอา pain point ของแต่ละธุรกิจเนี่ยเอามาทำให้เกิดบวกผลบวกได้ เพราะฉะนั้นคุณก็ลองทำดูว่าอะไรที่เป็น pain point ของคุณ คุณเอามาลองดูซิว่าคุณจะแก้ปัญหาอะไรได้บ้างนะคะ ข้อที่ ข้อที่3ก็คือข้อที่4ก็คือคนกลุ่มนี้จะเป็นคนกลุ่มที่เขาเรียกว่ากินอิ่มนอนหลับถ่ายสะดวก ความที่เขาเป็นคน healthy เมื่อลักษณะของการ healthy ทำให้สมองเขามีประสิทธิภาพในการคิดในการทำงานและก็พร้อมที่จะผลักดันไอ้ความฝันของเขาให้ไปสู่ความจริงได้เพราะฉะนั้นการที่จะทำไอ้ตัวเองมี rich habit ก็คือคุณจะต้องมี พื้นฐานคือร่างกายการนอนหลับการพักการนอนหลับการทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็การถ่ายที่ การได้ถ่ายออกไปที่แต่ละวันทุกวันจะต้องมีความสมดุลไม่งั้นร่างกายคุณทำไม่ได้คุณก็จะไม่มีแรงที่จะไปทำอย่างอื่นนะคะ ข้อที่5ก็คือ คนส่วนใหญ่คนที่มีประสบความสำเร็จส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะล้อมรอบด้วยคนที่ประสบความสำเร็จแต่คนที่ประสบความสำเร็จของหมอมันไม่ใช่ว่าคุณจะต้องล้อมรอบด้วยคนเศรษฐีเพราะคนกลุ่มนี้บางทีก็ไม่ได้ช่วยอะไรแต่สิ่งที่คุณจะต้องหาให้เจอก็คือคนที่รอบตัวคุณที่ support คุณให้กำลังใจคุณให้แรงหนุนคุณนั่นแหละคือคนที่หมอต้องการให้คุณหานะคะคุณไม่จำเป็นจะต้องเอาตัวเองไปเจอคนรวยหรอกบางทีเขาก็ไม่ได้อะไรเขาก็ไม่ได้ต้องการอะไรจากคุณเพราะฉะนั้นคือคุณต้องหาคนที่ support คุณการที่คนจะ support คุณได้มันเกิดจากอะไรเกิดจากตัวคุณเองที่มีนิสัยที่ดีแล้วคนทั่วไปเห็นว่าคุณดีเขาถึง support คุณนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้หมอถึงบอกว่าคุณจะต้องไปฝึก Rewire กับ cbt ให้ตัวเอง พร้อมที่เรามั่นใจว่าเราเป็นคนที่มีศักยภาพพอนะคะ ข้อที่5ก็คือ คน ฝึกทุกครั้งเนี่ยฝึกให้ก่อนนะคะคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะฝึกก่อนเพราะอะไรเพราะว่าการให้ก่อนของเขาสามารถที่จะสังเกตคนที่รับได้ว่ามีนิสัยอย่างไรเพราะฉะนั้น คุณเอาแต่รับอย่างเดียวไม่รู้จักให้เพราะฉะนั้นมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเพราะว่าคนเขาเห็นแล้วเขาก็เลิกจะให้เขาก็เลิกเขาให้ไปสัก 2-3 หนเขาก็เลิกให้แหละเพราะฉะนั้นคุณดูดีๆว่าการที่คุณให้ใครแล้วคุณอยากจะให้ต่อเนี่ยเพราะอะไรคุณลองสังเกตดูนะคะเพราะฉะนั้นการที่คนเขาจะให้คุณก็เหมือนกันว่าเขาจะให้คุณเพราะอะไรนะคะการฝึกให้มันแล้วเลิกถามว่าฉันทำแล้วฉันจะได้อะไร ต้องทำแล้ว คือมันไม่จำเป็นจะต้องมีคำตอบว่าจะได้อะไรในวันไหนแต่มันได้แน่นอนเพราะว่าใน พลังงานทั้งหมด action เท่ากับ reaction ตรงนี้ ในฟิสิกส์มันเมื่อปฏิกิริยาตรงนึง กระแทกมันก็จะมีการ react กลับมาแต่การ react กลับมาเมื่อไหร่เมื่อนั้นก็ถึงเวลาที่คุณจะรู้เองนะคะข้อ 5ก็คือคุณจะต้องมีไม่รู้แล้ววันนี้หัวข้อมันอาจจะหมอรันคิดได้ก็รีบพูดนะคะ จุดเป้าหมายมี goal setting การที่มีเป้าหมายในตัวเองเนี่ยแล้วทำให้ไปถึงเป้าหมายนั่นคือสิ่งที่หมอพยายามจะบอกคุณนะคะแล้วจะไปถึงเป้าหมายได้ไงก็คือคุณจะต้อง aim high แต่ shoot low ก็คือฝันให้ไกลแต่เริ่มจากจุดแรกๆจุดน้อยๆนะอย่าไปฝันแบบจะต้องไปทำใหญ่แล้วก็จุดน้อยๆของคุณเริ่มจากตัวคุณเองไม่ต้องไปพึ่งความสามารถของคนอื่นความสามารถของคนอื่นมันมีคนที่ใช้ความสามารถของคนอื่นแต่ว่าบริหารไม่เป็นเจ๊งมาหลายคนแหละเพราะฉะนั้นคือให้คุณเริ่มจากที่คุณรู้ก่อนว่าคุณจะต้องทำอะไรเพราะฉะนั้นแล้วคุณจะได้ทีมเวิร์กแล้วคุณก็จะเข้าใจเขานะคะ ข้อ 6 ก็คือคนกลุ่มนี้จะเป็นคนที่เขาเรียกว่า มีนิสัยที่ regular ก็คือตื่นเช้าตื่นปกติตื่นเช้าเป็นกิจวัตรแล้วก็ออกกำลังกายเป็นกิจวัตรแล้วก็ทานอาหารที่ดีเป็นกิจวัตรนี่คือนิสัยประจำของคนกลุ่มนี้ที่เขาจะดูแลตัวเองนะคะแล้วก็ ในช่วงโควิดตรงนี้หมอก็อยากจะฝากให้ทุกคนเนี่ยช่วยดูแลตัวเองตรงนี้ยาที่ดีที่สุดไม่ใช่หมอนะคะยาที่ดีที่สุดก็คืออากาศบริสุทธิ์แสงแดดแล้วก็การนอนหลับที่ดีเพราะ ยังไงก็ฝากดูแลตัวเองแล้วก็ ดูแลคนรอบข้างเพื่อที่จะทำให้สถานการณ์ตรงนี้ในประเทศไทยได้ผ่านพ้นไปด้วยดีสวัสดีค่ะ